ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ นี่ก็เป็น part จบแล้วนะ ของแผ่นนี้มั้ง แผ่นนี้แหละ มันไม่น่ามีอะไรอัปเดตแล้วนะครับ ไม่น่ามีอะไรเข้ามาให้เล่นแล้ว เหลือแค่ต้องรอ patch ใหม่นะ <coughs> ต้องรอโหลดเกมอีกรอบหนึ่งนะครับ กูขออย่างเดียวแม่ง มึงเอาสัก 4-5 กิกได้ไหม ไม่ใช่ให้กูโหลดแม่ง23 10 กิกหรือว่า20 กิกขึ้นไปอ่ะ เกมแม่งก็ทรมานคนนะบอกเขา โหลดอะไรเยอะยังวะนะครับ มัน collab กับ Devil May Cry เนี่ยผมว่าแม่งน่าจะหนักกว่าเดิมอะ โหลดทีนี่น่าจะปวดหัวเลยอ่ะ <laughs> อัปเดตแต่ละทีโอ้ตายหา อัปเดตเยอะไปหน่อยครับ ลดไฟลงมาหน่อย ไฟมันใหญ่ไปไม่ไหววะ แล้วไอ้พวกนี้คืออะไรวะ อ๋อ quest เสริมที่ผมทำไม่เป็นนะครับ เล่นไม่ได้ ขออภัยครับคุณผู้ชมมัน เกินความสามารถ นี่หมายถึงนี่แหละ เฮ้ย ไอ้หน้านี่คุ้นไหม แน่นอนว่าต้องคุ้นนะครับ ผมแค่เคยเห็นในเกมเขาเฉยนะ ไม่เคยเล่นหรอก นี่ไง เปิดมา อันนี้น่าจะเป็นดันเต้นะครับ ดันเต้ ดันเต้หรือดันเท่วะ เออ ดันเต้ ดันเต้ ผมประกอบหมดแล้วนะ ผมประกอบให้หมดแล้ว แล้วก็ บูจิลนะครับ บูจิลแน่นอน ว้า หน้าตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ครับ ดีแล้วแหละอย่าไปเหมือนมากครับ มันไม่ได้ดีถ้ามันเหมือนมากเกินไปนะ โอเคประมาณนี้ครับ มาดูวันนี้แหละ เรามาไล่ดูช่วงสุดท้ายนะครับ ว่ามันไม่มีอะไรแล้วมั้ง ผมก็ทำอย่างนี้ทุกแผ่นนะ จบแผ่นนี้แล้ว เราค่อยเหลือเราค่อยไปเล่นแผ่นใหม่แล้วนะครับ บางตัวก็ไม่ได้พอเสียดายเลย เอลแผ่นนี้ผมไม่ได้เลยนะครับ แค่เปิดตัวละครผมก็หมดตูดแล้วนะครับ ไม่ใช่อะไร เกือบโดนไล่ออกซะแล้วนะครับ ชัดเจนนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ไป เดี๋ยวก่อนจากลา ผมขอเปิดดูก่อนนะ อย่างละรัว อย่างละรวยนะ ขอให้ได้เว้ย ขอให้โดน ต้องได้สักโลวะ เพื่อนรัก ให้กูสักโลเถอะ ขอร้อง เฮ้ย โอ้ยขอบคุณครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ ประวัติศาสตร์แรก ที่ผมไม่ได้เปิดถึง30โลนะครับ หรือเปล่าวะ น่าจะ19มั้งเมื่อกี้เนี่ย20หรือ19วะ ช่างแม่งราวๆ19 20นี่แหละ โอ้ย
私たちが共に過ごす日々は
ในที่สุด โอ้
価値のあるものなのです。
สบายใจแล้วนะครับ ยินดีกับคุณด้วยนะครับ โอ้โห สบายใจเลยอ่ะไอ้เหี้ย อันอื่นคือไม่จำเป็นแล้วอ่ะ เรื่องของมึงครับ ประมาณนั้นเลยนะ ว้า เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเปิดจะออกไง โอ้ยดี โคตรดีเลยอ่ะ อ๋อ เป็นการจากลาส่งท้ายที่ดี ดี ดีแน่นอนนะครับ ไม่ดีให้เตะนะครับ บอกตรง โอ้ สบายใจกันเยอะแล้วว่ะ สุดยอดเลย เหี้ยเปิดได้ <laughs> ดีโคตร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผู้ เดี๋ยวนะก่อนอื่น ขาดทรัพยากรอะไรบ้างวะ อันนี้ 3,000 อันนี้ช่างแม่งไม่ต้องเอามา อันนี้700มันขาดอะไรบ้างที่กูต้องอัพ เดี๋ยวนะอะไรนะเมื่อกี้ มันเหลือเท่าไหร่นะ อันนี้ โอ้เหี้ยมันเหลือตั้งเยอะ โอ้มั่ว เอ้า มันขาดอะไรวะ นี่ก็ไม่ได้ขาดนี่หว่า มันไม่มีของอัพตัวละครยังไงวะเนี่ย โอ้ มีแต่อะไรไม่รู้ครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บางอย่างก็มี บางอย่างก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมเอาของที่มันน้อยๆที่สุดนะ โอ้โห ไอ้นี่น้อยที่สุด เพิ่มเลย เติม มันเยอะไปเนาะ ประมาณนี้ อันต่อไปอะไรจะเป็นที่สุดวะ อันนี้ 2,000 อันนี้ไม่น่ามีปัญหานะ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา ซิมก็มีตั้งเยอะ มันขาดอะไรวะ ไม่น่าขาดอะไรหรอก ที่อัพก็มีตั้งเยอะ อันนี้ 3,000 1,000 3,001 อ่ะ อันนี้หมดเลย โอเค หมดไป จบครับสำหรับแพทนี้ เย้เด้ รอแพทหน้าได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่จบเดี๋ยว อะไรวะ อ๋อ อย่าเพิ่งจบฮะ เอ้า ลุ้นดีไหม มันเป็นอะไรอ่ะ ดูดิ มันไม่ใช่บัตรฟรีเหรอแล้วบัตรอะไรวะ มันไม่ใช่บัตรฟรีแล้วบัตรส้นตีนเลยวะ บัตรอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง ตัวไหนกูยังไม่ได้วะ โอ้ยไม่ต้องสืบแล้วอันนี้ไม่เอาไม่เอา ได้มาแล้ว แล้วเปลี่ยนได้แค่ตัวเดียวเลยนะ ระดับ A สุ่ม อาวุธเหรอไม่ต้องเก็บไว้พอแล้วไป ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ก็นะครับ